พาไปซื้อทุเรียนกัน นี่ดูราคา
ได้
อันนี้500อันนี้600อันนี้300นะ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงก็ตรงนู้น ตรงนู้น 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 เราจะพาไปดูตรงนู้น ตรงนี้โอ้ตรงนี้ ตรงนี้อันเล็กๆกำลังผ่า จ้ะ ตอนนี้กำลังผ่า ดูเปลือกบางมาก ชิม เดี๋ยวเราชิมทุเรียน
เขาจะเอาอะไร ซื้อสามแถมสอง
อันนี้ลูกละ130อันนี้ลูกละ130ลูกนึงมันได้กี่
ก็นี่เดี๋ยวนับผู้หนึ่งผู้สองผู้
เหรอแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบนึงก็ขายเป็นขีด ลูกเล็กๆน่ารักจังเหมือนการ์ตูนเลยเดี๋ยวดูเขาผ่าลูกนั้นออกมา ผ่าให้ดูหน่อยจ้าว่าข้างในมันมีเนื้อเป็นยังไง โอ้ พี่เนื้อสวยมากนี่ เดี๋ยวเราเอานี่เราเอาลูกนี้
เอาสามด้วยเนี่ยครับ
เราเอา3หน่วย กินลูกเมื่อกี้ไม่หวานนะลูกใหญ่ อยากชิมอันหวาน อยากชิมอันหวาน นะคะซื้อทุเรียนมาค่ะยังไม่ทันถึงบ้านเลยเราก็จะแกะกินในรถเลยนี่เนี่ยเอาไปใส่แอร์มันหอมหอมทุเรียนเนี่ยใครอยากกินมั่ง จะไปส่ง